สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Dawnlands กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับ วิธีการหลอมแร่นั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการหลอมแร่นะครับ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปหาแร่กันก่อนเนาะแร่ที่ผมจะไปหาในวันนี้ก็จะเป็นแร่ทองแดงนะครับแร่ทองแดงเนี่ยก็จะอยู่ในไบโอมของป่านั่นเองนะครับ ผมก็จะ warp ไปเลยแล้วกันนะทุกคน warp ไปสักตรงนี้แล้วกันนะ อาชือ warp ไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงไบโอมป่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็ขี่มาได้เลยนะครับ หาได้เลยนะ ส่วนมากนะครับแร่เนี่ยมันจะหาได้ไม่ยากนะครับผมอ้าวนี่ไงเจอเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับแร่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ในการขุดแร่นะครับ ก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับ ทุกคนมันก็คืออีเตอร์นั่นแหละนะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็ขุดได้เลยนะครับ ก็ขุดไปเลยอึ๊บ นี่ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ชืบ คือเวลาการขุดแร่นะครับ เราก็จะได้สองอย่างนะทุกคนก็จะได้หินแล้วก็จะได้ทองแดงนะครับ หรือเป็นแร่ที่เราขุดนั่นแหละเนาะแต่ก็จะได้หินมาด้วยนั่นเองนะครับ คือเวลาเรามาหาแร่ทีนึงเนี่ย ข้อแนะนำนะครับ ให้เราตัวเบาที่สุดนะทุกคน เก็บของที่ไม่จำเป็นเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะทุกคน แล้วก็เหลือตัวเปล่าๆก็ได้นะครับ และทุกครั้งนะครับที่เรามาขุดแร่เนี่ย เราควรที่จะขุดจนให้ตัวหนักเลยนะทุกคน เพราะว่าจะได้มาขุดทีเนี่ยจะเอาให้คุ้มเลยนะครับ อ่ะโอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือแร่ที่เราขุดได้มานะครับผม อันนี้ผมก็ได้มาแปดก้อนเนาะ เป็นแร่ทองแดงนะครับผม พอได้เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านได้เลยนะครับ ไปกลับบ้านกัน พอเราขุดแร่เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปที่เราต้องทำนะครับผม นั่นก็คือเป็นเตาเผาถ่านนะครับ แล้วก็เตาหลอมแร่นั่นเองนะครับผม เตาเผาถ่านเนี่ยก็คือต้องใช้อะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะ ต้องใช้หิน ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เรซินอีก สิบ นะ ในส่วนของเรซินเนี่ยเราสามารถตี monster นะครับ แล้วก็ได้มาได้เลยนะครับ ทุกคนไม่ยากเลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับผม เราก็จะต้องทำเตาหลอมด้วยนะครับ เตาหลอมเนี่ยใช้หิน ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ่านอีก สิบ ก้อนนั่นเองนะครับผม ถ่านเราสามารถหาได้จากเตาหลอมถ่านนั่นเองนะครับผม วิธีการเผาถ่านนะครับผม ให้เราหยิบไม้มานะครับ แบบนี้เนาะ แนะนำให้เป็นไม้ธรรมดานะครับ แล้วก็มาใส่ที่เตาเผาถ่านได้เลยนะครับ นี่ก็จะมีถ่านให้ดูงี้เนาะ แล้วก็ผลิตได้เลยนะครับ นี่ใส่ไปเลยนะ มันได้ครั้งหนึ่งเนี่ยสูงสุดได้ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ เราก็หลอมไปเลยนะครับผม ทีนี้พอเราหลอมเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะติ๊กถูกอย่างนี้เนาะ เราก็กดเข้ามาแล้วก็หยิบได้เลยนะ แบบนี้นะครับ นี่เราได้ถ่านแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บพอเราได้ถ่านเสร็จแล้วเราก็มาที่เตาหลอมได้เลยนะ มาที่เตาหลอมแล้วก็แล้วก็กดแร่ที่เราต้องการจะหลอมนะครับ อย่างผมก็จะเอาเป็นแร่ทองแดงนะครับผม นี่เลย ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับผมว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันได้อะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็คือสมมติว่าเป็นแท่งทองแดงเนี่ย ก็คือว่าสองชิ้นเนี่ยจะได้หนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ่านเนี่ยการสิ้นเปลืองก็คือสี่ชิ้นต่อก้อนนะครับ เราก็ผลิตไปเลยนะ ตรงนี้จะได้อยู่สี่ก้อนนะครับ นี่เราก็เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับผม เรียบร้อยทุกคน ทีนี้เราก็รอเวลานะครับในการเสร็จเนาะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปติ๊กถูกแบบนี้นะครับ เราก็กดมาแล้วก็กดรับได้เลยนะ แบบนี้นะครับผม ก็ง่ายๆแค่นี้เองเลยนะครับผม วิธีการหาแร่แล้วก็หลอมแร่นะครับผมไม่ยากเลยนะครับ ยังไงทุกคนก็ลองไปหลอมกันดูเนาะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยการทำชุดหรือว่าการทำอาวุธต่างๆเนี่ยต้องใช้แร่เยอะมากๆเลยเนาะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมหลอมแร่กันเยอะๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ